อยากรู้ว่ามังกรได้ยังไง กับมังกรเนี่ย
มังกรพ่อมึงเหรอโจไม่ใช่มังกร
ไม่ใช่กับมังกรได้ยังไง เออ ว่าเป็นคู่จิ้นกันนั่นนี
ไม่ได้ <laughs> โอ้ยไม่
่ พูดแบบว่าพี่พลอยสวยมากเลยครับวันนี้แบบแต่งตัวแบบน่ารักที่สุดเลย
ใช่
แปลมาคือน้องด่าหมดนะ
ไม่เพียวเรียกไปว่าสวยเธอเคยเรียนภาษาจีนมาแล้วฉันก็ลืมแล้ว
ใช่เพียวเลียงสวยมาก <laughs>
สวัสดีค่ะ พบกับรายการก็อจิเล่านะคะ EP สี่ นั่นเอง วันนี้นาราไม่อยู่ เดี๋ยวไปเจอกันที่รังสิตก็ให้พลอยจีเนี่ยเป็นพิธีกร แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ ลูกโจเองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็น วี เจ ใน God Agency ครับ ก็เป็น วี เจ สังกัด God เนาะเป็นมาประมาณปีครึ่งละ
โอ้ปีครึ่งแล้วเหรอ
ปีครึ่งแล้ว ปีที่แล้วยังเจอกันงาน meeting อยู่เลย
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเออ
อยากรู้ว่ามังกรได้ยังไง กับมังกรเนี่ย
มังกรพ่อมึงเหรอโจไม่ใช่มังกร
ไม่ใช่กับมังกรได้ยังไง เออ ว่าเป็นคู่จิ้นกันนั่นนี
ไม่ได้ <laughs> โอ้ยไม่
่
คือ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
เออ เออเออ
ก็สำหรับตอนนี้โจคิดว่ามันก็อยากให้เป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อ
อยากให้โฟกัสที่งานมากกว่า
โอเค
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กับมังกรคือเพื่อนกันเพื่อนกันเพราะว่าเหมือนแบบเราคุยกันเรื่องภาษาจีนบ่อย
โอเค
คือมังกรเนี่ยเขาเป็นเขาเคยไปแลกเปลี่ยนที่จีน
อืม เออ
เออก็เลยเออรู้จักกันนี่แหละเป็นวีเจสังกัดเดียวกันเลยได้คุยกันได้รู้จักกันอะไรแบบนี้
อืม อืม
เออเขาก็คนก็จิ้นต่างๆนานาเนาะเพราะว่าเหมือนตอนเราคุยกับน้องเราก็จะแบบใช้ภาษาจีนคุยกัน
เออ โอ้ยเก๋อะไหนลองพูดภาษาจีนให้ฟังหนึ่ง เป็นปกติเป็นครูด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นครูสอนภาษาจีนใช่
เป็นครูภาษาจีนผู้เลิศอยู่ที่ไหนคะ
อยู่โรงเรียนราชินี แต่ก็มีสอนพิเศษด้วยปะปลาย
ฟังไม่ไหว เออ
ใช่
แล้วไหนไหนลองลองแบบแนะนำตัวเป็นแบบภาษาจีนแบบให้ฟังสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดแบบว่าพี่พลอยสวยมากเลยครับวันนี้แบบแต่งตัวแบบน่ารักที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ไหนลองพูดสิ
呃，大家好，我是小周，你可以叫我小周。แล้วก็เอ่อ我名字叫周维明，我是泰国华裔。今天พี่พลอย我跟พี่พลอย在一起，然后
เสียเสีย
她打扮得很漂亮，
เอ๊ะเพียวเรียงจำได้เพียวเรียงแปลว่าสวย
很可爱。ใช
ที่แปล่มาคือน้องด่าหมดนะ
ไม่เพียวเลี่ยงแปลว่าสวยเธอเคยเรียนภาษาจีนมาแล้วฉันก็ลืมแล้วไลฟ์ปกติไลฟ์กี่โมง
ใช่เพียวเลียงสวยมาก ปกติไลฟ์ก็ดึกๆ คือถ้าคนที่เปิดมาดึกๆเนี้ยจะเจอโจบ่อยมาก ก็จะประมาณแบบสี่ห้าทุ่มเป็นต้นไป
อืม
แล้วก็ยาวไปจนถึงเอ่อตีสี่ตีห้าบาง
Okay.
อุ้ยจริงเหรอแล้วเอาจริงๆคือหาเวลายังไงเพราะว่าเป็นครูด้วยแล้วก็แบบมาไลฟ์ด้วยอ่ะเออ
วัน ใช่ใช่ เหมือนแบบว่าส่วนใหญ่เราก็จะไลฟ์แบบดึกใช่ไหม แล้วเราก็จะลากถึงอาจจะถ้าลงเร็วหน่อยก็ตีสองตีสามถ้าลงดึกหน่อยก็แบบตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราก็นอนนอนเสร็จตื่นมาแบบบางทีเก้าโมงสิบโมงก็มาสอนต่อ
โอ้เก๋อ่ะ
ใช
ตบ่มือตบมือให้กับความขยันจริงค่ะ
พูดถึงการไลฟ์นะเอ่อช่วงเนี้ยที่โจทำจะเป็นเอ่อ
เออ
talent เป็น singing talent ก็จะมีช่วงเอ่อสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง
อืม อืมอ๋อร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช่ Singing Talent จะเป็น feel แบบ หก จอ เป็น multi guest แล้วก็จะมีแขกรับเชิญต่างๆ
อ๋อ เออเออ
ในแต่ละวันอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเป็นธีมในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
แล้วเราจะเป็นพิธีกรของของของส่วนใหญ่ จะเป็นพิธีกรคู่กับอ่าหวานขม
เก๋ อ๋อ
แล้วก็น้องเอ็มโลนซ่า ใช่ มี สามคนเป็นพิธีกรหลักเวียนเวียนกัน
เออ
แล้วก็จะมีแขกรับเชิญอีก ห้า คนอะไรเงี้ยมาร้องเพลงในแต่ละจอในธีมต่างๆ ของแต่ละวัน
อื
Okay.
ม
ใช่ แล้วก็จะชอบมีแบบ live house live house ที่จะเป็นแบบกิน
ออนไลน์เฮาส์
คือทุกคนอาจจะรู้ว่าโจอาจจะเป็นสายกิน จะจะกินแบบหน้าไลฟ์
เธอจะสรุปเธอจะสายอะไรเธอจะสายจีนเธอจะสายกินหรือเธอจะสายร้องเพลง
ทุกอย่างเอาทุกทาง
เออเลิศผู้ชายคนนี้คุณเลิศนะคะ
ใช่ ใช่อืม
เคยมีแบบว่ายูทมาแบบป่วนๆหรือแบบคนมาป่วนอะไรอย่างงี้มั่งไหมแบบเราประสบการณ์แบบที่แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบกูทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ส่วนใหญ่ที่เจอนะ ที่เจอแบบบ่อยมากก็คือเหมือนแบบ
เออ
feel แบบมามามาพิมพ์ เป็น youth แบบ youth ใหม่ๆแหละเขามาป่วนหรือบางทีก็แบบเป็นเออเป็นเด็กอะ
อืมอืมอืม เออ
แล้วก็มาพิมพ์ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
เด็กแบบวัยเก๋าแบบเฮ้ยพี่พี่หน้าเหมือนอย่างนี้อย่างนี้เลย
เออกำลังแบบ กำลังเฮอกำลังเฮอ
แล้วเออเออ
แบบว่าหวัดดีคะเอ่อพี่คะจีบได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมค่ะ
เออแล้วก็
เออ
แล้วก็จะมาถามบอกว่า หนูอยู่สมุทรสาครค่ะ แบบชอบพี่คะอะไรอย่างเงี้ยขอเฟซหน่อยคะ
เออแล้วเราแล้วเราจัดการปัญหาอย่างนั้นยังไงบ้าง
<laughs> แล้วเจอบ่อย จริง ๆ นี่จะบอกนี่จะบอกแอดมินตลอดบอกว่าไม่ต้องเตะนะ ไม่ต้องเตะบอกว่า
อืม
คนแบบเนี้ยเก็บไว้ปั่นสนุกดี
อืมใช่เอาจริงคือคนเนี้ยต้องเก็บไว้เพราะว่ามันไม่มันไลฟ์มันจะไม่สนุกนะ
จริง
ต้องเก็บไว้
ใช่ เก็บไว้ให้คนในห้องเนี่ยแหละลุมด่าอีกทีนึง
เออ
feel เหมือนแบบเวลารับน้องมันต้องมีพี่มันต้องมีพี่ว้ากอะ
เออ อืม
มันต้องมีแบบศัตรูร่วม
เออแล้วอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆมาไลฟ์อ่ะ
เออ แอดมินสั่งสั่งก๊อตนี่แหละไปเจอ
อืม
ไปเจอก็เลย
ใครใครใครพี่ไม้เหรอ
พี่ซิต้า
อ๋อพี่ซิต้าอ๋อเขาอยู่มานานแล้วคนเนี้ยยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะแต่อยู่มานานแล้ว
พี่ซิต้าพี่ซิต้า เสร็จแล้วก็บอกว่า จริง ๆ ก็ลากกันมานั่นแหละ มีพี่ไม้พี่น้ำหนึ่งก็ตามมา
อืม
แล้วก็บอกว่าเออแบบอยากให้เราไปแบบเป็นวีเจดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ลองเป็นวีเจดูไหมเราก็บอกว่าอุ้ยแบบเหนื่อยเป็นวีเจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก่อนเคยเคยเป็นวีเจอยู่ทอล์กทอล์ก
เออ อืม
สมัยแต่ก่อนนู้นเลยนะ เคยเป็นอยู่ทอล์กทอล์กแล้วก็บอกว่าเอ้ยแบบเหนื่อยไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น เขาก็บอกว่าไม่เป็นก็มาสมัครเฉย
เออลองลองมาก่อนอันนี้คือนี่คือการตลาดนะทุกคนนะบอกว่า
ๆ
อย่าหลุมอย่าอย่าหลงกลหลุมพรางแอดมินก๊อตนะ
จริง
เข้ามาแล้วคือต้องเข้านะแล้วจะจิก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 จนกว่าจะเข้าถ้าไม่ไม่นั้นฉันไม่ได้จะต้องจิกกว่าจะเข้านะต้องแบบนับถือจริงสังกัดก๊อตเนี่ยรถ
ใช่ ก็เลยเออเข้าเข้าเข้าก็เลือกเลยก็เอาเลยเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
Okay.
เข้าแล้วก็แรกๆก็แบบมาไลฟ์แบบขำๆอ่ะ
เออ
ขำไปขำมาเหมือนเรามีเพื่อนไงตอนนั้นอ่ะ
เออ
ตอนนั้นก็มีเพื่อนไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ยไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์แล้วก็ไลฟ์คุยกันไลฟ์อะไรเงี้ยก็หนุกๆนานๆไปทุกวันนี้ก็คือ เพื่อนหายไปหมดแล้ว <laughs> เลิก
อยู่ยะ เหลือแต่ยูทจ้าเออ
ใช่เหลือแต่กูเนี่ยแหละเหลือแต่กูนี่แหละกับยูทอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุยกันเองแต่แบบเราก็ไม่กล้าทิ้งยูทไงเหมือนเขาก็อยู่กับเรามานานใช่ไหมพอเราไลฟ์นานๆเขาก็อยู่กับเรามานานเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ไม่เหนื่อยเหรอทำงานไปด้วยแล้วแบบไลฟ์ไลฟ์ดึกมากเลยนะ
เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย
แต่ขยันเป็นคนขยัน
ใช่แต่แบบเราก็เวลาไลฟ์มันก็เหมือนได้คุยไงแล้วช่วงนี้โควิดใช่ไหมครับก็แบบ
เออ เออ
มันไม่มีคนคุยด้วยมันเหงาอ่ะอยู่บ้านอ่ะแบบนั่งแบบหน้าจอมันก็เหงาใช่ป่ะสอนหนังสือก็สอนหน้าคอมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไลฟ์หน่อยอะไรเงี้ยมันเหมือนได้เพื่อนคุยเหมือนมีคนคุยด้วยมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยก็หนุกดี
อืม เออ อืม หนุกดีสุดท้ายเลยก็ขอให้แบบโจพูดฝากของอะไรสักนิดนึงเกี่ยวกับ
ใช่
GOD Agency แล้วฝากสถาบันอะไรของตัวเองไปเลยใครจะมาเรียนใครจะมาอะไรก็จะมาสมัครตรงนี้เลยอะไรอย่างงี้เออ
<laughs> ตั้งแผงเลยก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนขอขอบคุณ God Agency นะครับวันนี้ที่อ่าให้เกียรติโจมาเป็นหนึ่งใน guest เนาะในรายการเมามอยวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่พลอยจีขอบคุณพี่การ์ตูนขอบคุณพี่มินด้วยนะครับที่เอ่อวันนี้มาพูดคุยกันนะมาสนุกสนานกันนะครับขอบคุณนะ
ครับ สวย ครับ
Okay.
ครับแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานใน Bigo Live นะครับของสังกัด God Agency นะครับก็ชื่อโจนะ search จาก ไอ ดี ก็ได้ดู ไอ ดี ก็คือ W E I M I N G แล้วก็ K A N G ครับ
ลา
ซึ่ง ไอ จี ไอ ดี เดียวกันไปติดตามกันได้นะครับแล้วที่สอนหนังสือก็มีสอนพิเศษมีสอนโรงเรียนใช่แล้วก็เป็นของเป็นส่วนใหญ่จะสอนมปลายเป็นนักเรียนม
โอเค
Okay.
ปลายสอบติวเข้ามหาลัยแล้วก็สอบแบบเพิ่มเกรดในโรงเรียนหรือแบบสอบ
เลิศอ่ะ
เอส เอส เค อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเอ่อขอบคุณขอบคุณ user ด้วยนะครับขอบคุณรายการด้วยขอบคุณสังกัดด้วย
เย้แล้ววันนี้นะเอ๊ะเราจะเชิญรายการว้ายแม่งมึง
<laughs>
ไอ้เหี้ยจะชนกูจริงไอ้สัตว์มาปิดกูทำไมเออก็วันนี้นะคะรายการก็อดจิเล่า อี พี สี่ ของเราวันนี้นะคะก็วันนี้ bye bye เดี๋ยวมาเจอ อี พี หน้าอาจจะเป็นอีภูมิเนี่ยแหละอีภูมิเจอแน่สวดจวกยับอันนี้ถือว่าเบเบเนาะโอเค